ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ภายในบ้านพักนะครับ ตอนดึกๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาตี 2 เลยเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาตี 2 ครับ บรรยากาศภายในบ้านพัก สิพาเลาะเบิ่งว่าดึกๆ บรรยากาศเป็นแนวใดครับพี่น้อง กำลังว่าสิไปอาบน้ำเด้อครับนี่ แต่ว่าก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งซะก่อนพี่น้อง คุณครูเพิ่นยังพากันซ้อม พากันลงท่าอยู่ในเวทีครับพี่น้อง ทางพุ้น เห็นบ่พี่น้อง ทางพุ้นเพิ่นยังซ้อมอยู่ เป็นบรรยากาศดึกๆ ครับ ผมกะมาถ่าคิวอาบน้ำอยู่ครับเดี๋ยวนี้พี่น้อง ถ่าอาบน้ำได้เลยนี่ ทางพุ้นก็มาซักผ้าอยู่ครับพุ้น มีเครื่องซักผ้าให้พร้อมเด้อครับ บ้านพัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง มีเครื่องซักผ้าให้พร้อมครับ ซักฟรี บ่ได้เสียเงินครับ ซักฟรี ผู้ใดอยากมาซักก็มาซักครับ ภายในบ้านพัก นี่เป็นห้องน้ำครับ น้ำก็มีหลายห้องครับ น้ำไหลตลอด สะดวกสบาย คิวอาบน้ำ ทางพุ้นทางบ้านไม้นะครับ เห็นบ่ ทางบ้านไม้ เป็นหม่องซ้อมของอาจารย์นักดนตรีครับ เพิ่นซ้อมดนตรีอยู่นั่นล่ะครับ ซ้อมดนตรีอยู่ในบ้านพัก แล้วก็สิพากันซ้อมอยู่ในนี่นะครับ บ้านไม้ใต้ตารางบ้าน ใต้ตารางบ้านหลังนี้แหละครับ แล้วก็ทางพุ้นก็สิเป็นแผนกทีมเฮ็ดชุดครับ ทางพุ้น เพิ่นก็เฮ็ดชุดเฮ็ดหยังทางพุ้น บรรยากาศรอบๆ ก็บ่มืดครับ บรรยากาศสว่างไสว มีไฟทุกมุมครับพี่น้อง มีไฟแจ้งทั่วทุกมุมครับ ภายในบ้านพัก แจ้งเปิดตลอดคืน สว่างตลอดนะครับพี่น้อง ประตูก็เปิดตลอดครับ ช่วงซ้อม ผู้ใดหาแบบซ้อมแล้วเมื่อยๆ อยากออกไปกินนั่นกินนี่ดึกๆ ครับ อยากออกไปกินข้าวกินหยัง คนไข้ คนไข้จั่งใดจั่งย่างเลาะอยู่ คนไข้จั่งใดจั่งย่างเลาะบ่หลับบ่นอน
เอา ก็หัวกะตื่นว่าหั่นย่างแน่
<laughs> เนี่ยครับ บรรยากาศประมาณนี้แหละครับ ภายในบ้านพัก ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง พาเลาะเบิ่งประมาณนี้ล่ะครับภายในบ้านพัก เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อน ฝากกดแชร์ กดไลก์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ